อนาคตมี theater ถาวรไหมนะ คิดว่าเขาก็น่าจะดูดูอยู่ค่ะ ยังไม่ 100% พี่ป๊อปก็ช่วยดูอยู่แบบว่าเบื้องบน stage นี้หนูดูส่วนใหญ่ คือจริงๆ N5 นี่คนไม่พอแล้วนะคะเนี่ยถ้านับกันตามตรง เป็นที่ใหม่ด้วยก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ๆ ว่าแบบในอนาคตจะจัดที่นี่หรือเปล่า หนูเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าที่เราไปแสดงคือนอกกรุงเทพแล้วอะ SPK สมุทรปราการ 48
ถ้าเชื่อเธอสุขีนั้น พิมพ์ข้อความส่งเธอวิไปความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีอาจชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
ดิฉันเป็น ผู้ว่างงานแล้วค่ะ เพราะว่าดิฉันเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดทุกอย่างทั้ง N5 และ Sukinanda เรียบร้อย ก็เลยเป็นผู้ว่างงาน recap N5 กับพวกเด็กๆหน่อยไหม ได้เลยได้สิได้สินี่จะบอกว่าเราซ้อม N5 มาหนูวางแผนซ้อม N5 มาแบบเดือนกว่าได้อะตั้งแต่ที่รู้ว่าจะมี stage ก็วางแผนซ้อม เพราะว่ามันต้องเผื่อเวลา เพราะว่ามีน้องหลายคนที่ใหม่มากๆ แล้วก็ยังไม่ได้ท่าเลยก็เลยนั่นแหละค่ะ จริงๆก็แอบเป็นห่วงน้องๆว่าจะไหวไหม เพราะว่าการต่อท่าหลาย ๆ เพลง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคนอย่าลืมไปชมน้องๆกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ทำการบ้านได้ดีมาก แล้วก็คิดว่า stage แรกของน้องๆก็น่าจะสนุกสนานกันไปนะเรียกว่าหวังว่าน้องๆจะมีความสุขกับ N5 อะอย่างนี้ละกันก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Family เอางี้ต้องไปถามน้องๆมากกว่าว่ารู้สึกยังไงคือเอาจริงหนูก็แบบว่า คือจริงๆ N5 นี่คนไม่พอแล้วนะคะเนี่ยถ้านับกันตามตรงครบ 12 คนไหมตอนนี้ <laughs> ก็เลยต้องดึงน้องมิชาขึ้นมาช่วย เพราะว่ามิชาเคยเต้น N5 แล้วน่าก็เลยน่าจะแบบพอมีท่าในหัวใช่ แล้วก็น้องมิชาก็ขยันมากมาซ้อมทุกคนแบบเออนั่นแหละ ก็ตอนแรกก็แอบเป็นห่วงกลัวว่าแบบจะไม่ทันหรือไม่ก็แบบอะไรเงี้ยเพราะเวลาก็ค่อนข้างกระชั้นชิดด้วยเวลาห้องซ้อมด้วยเวลาตารางงานน้องๆด้วยที่แบบว่าอย่างแอลอย่างเงี้ยสมมติหนูนัดซ้อมแบบเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมแต่ว่าน้องแอลอาจจะติดแบบโรดโชว์ทุกเสาร์อาทิตย์เลยเพราะเป็น Sing Borderless ก็เลยนั่นแหละค่ะ ก็เลยสู้ๆนะทุกคนอย่างนี้ น้องลีนาวันไหมโอ้โหพี่ลีนาสบายมากคือเขาเต้นเป็นอยู่แล้วทุกคน คือตอนแรกแอบเครียดมากแล้วพอทุกคนแบบตอน hi bye ไม่ใช่ hi bye เรียกว่าอะไรตอน bye bye หรอตอนท้ายอะของ stage อะทุกคนก็แบบเอ้ยท่านรองเก่งมากอย่างนี้ก็แบบ โอเคหายเหนื่อยแล้ว ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ แต่ว่าถ้ามีอะไรติชมก็ติชมได้ แต่ว่าชมด้วย ติได้แต่ว่าชมด้วย โอเค รู้เรื่อง ไปแย่งมิชากับลองแคป BT หรอ จริงๆ หนูว่ามิชาเหมาะกับ N5 มากกว่านะ เฮ้ยจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆ ก็อยากให้น้องได้แบบว่าค้นหาตัวเองไปก่อนแต่ก็เริ่มเห็นแววว่า เฮ้ยไม่ใช่ N5 ก็ไม่แย่นี่นะ ถ้าน้องชอบนะ เดี๋ยวต้องไปถามน้องก่อนอะไรอย่างนี้ น้องเกสสอนยากไหมน้องเกสส่วนใหญ่น้องเกสติดเรียนค่ะ แต่ว่าน้องเกสเป็นคนที่ต่อท่าไวอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับน้องเกสแค่รู้สึกว่าเกสเขาเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะตามมาทีหลัง แต่ว่าเขาจะตามทันด้วย skill ของเขา อันนี้เป็นแบบสิ่งที่คนอื่น หนูยังไม่ค่อยเห็นในคนอื่น เพราะว่าเกเป็นคนหัวไวมากเรื่องต่อท่าเต้นใช่ ก็ถ้าแบบถ้าบางครั้งน้องเกแบบไม่ได้มาเข้าคลาสเนี่ยแต่ก็มาแป๊บเดียวก็จะได้เลย เกเต้นเก่งนะใช่ หนูว่าลายเต้นเกแบบมีความแบบสวยๆอยู่แล้ว feel เทพธิดา theater อยู่แล้วค่ะ ใช่ ก็ไม่มีใครดื้อนะคะ ยังไม่เห็นว่ามีใครดื้อนะ ก็มีบ้างแต่ว่าก็ joy joy feel feel joy joy แล้วคือมีคนบอกว่าหนูโหดมากคือมีดีโหดนะ แค่แบบว่าหมดตั้งใจทำงานอยากให้ stage มันออกมาดีโอเคเปล่าเขาฟังดื้อสุดแล้วอ้าวเป็นอย่างนั้นไป ก็อาจจะจริงนะ จริง ๆ แล้วแบบที่ทีมแบบไป way นั้นก็เพราะว่าแบบถ้าลองเป็นคนนำหรือเปล่าให้ไป way แบบตลกอะไรเงี้ยพี่ลีนาบอกว่าตอนซ้อมจะจริงจังบ้าง คือก็จริงจังนะพี่ลีนาคือหนูคืออาจจะดูแบบไอ้นี่แต่ก็ซ้อมซ้อมนะ คือไม่ได้เล่นขนาดนั้น หนูก็ไม่รู้ไงหนูไม่เคยไปทำงานที่ CGM มาค่ะทุกคน แต่ว่าทุกครั้งที่ซ้อมของ BNK ก็เป็นแบบนี้ตลอด อันนี้คือนี่คือแบบพยายามตบๆเข้ามาแล้วนะเนี่ย งั้นอาจจะแบบเป็นปูมากกว่านี้ พี่ป๊อปก็ช่วยดูอยู่แบบว่าเบื้องบนเบื้องบน แต่ว่าถ้าแบบ stage นี้ก็จะแบบว่าหนูดูส่วนใหญ่ เพราะว่าพี่ป๊อปติดงาน เพราะว่าพี่ป๊อปก็มี original stage ด้วย ก็ช่วยๆกันดูฮะ แบ่งงานกันไป อ๋อนี่มีคนแนะนำบอกว่ารอบเย็นลงตัวลื่นไหล รอบเช้ายังแบบติดๆขัดๆใช่ไหม เพราะว่าจริง ๆ แล้วเป็นที่ใหม่ด้วยสำหรับ N5 หนูเคยเต้นที่นี่มาก่อนเลย หนูก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ดูงานเยอะอยู่แบบดูตั้งแต่เวทีคุยกับพี่สตาร์ว่าเออเดี๋ยวตรงนี้ขอตรงนี้เพิ่มใช่ไหมคะ คุยกับไฟ ดูเรื่อง blocking ก็ดูเรื่องตารางเด็กๆ เออเรียกมาทรงมาซ้อมนัด blocking ก็ถือว่าผ่านไปแล้วค่ะหมายถึงว่าผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว เย้ แอร์เย็นมาก เฮ้ย หนูชอบนะ คือรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เต้นแล้วแบบรู้สึกแบบไม่ได้เหงื่อออกเยอะขนาดนั้นอะคือกำลังดีเลย แต่ทุกคนหนาวไง แต่ว่า member ไม่หนาวเพราะว่า member เต้น แปลว่าอะไร แปลว่าทุกคนห้ามนั่งดูเฉยทุกคนต้องลุกมาเต้นด้วยไง จะได้ไม่หนาวเกินไปไง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ ๆ ว่าแบบในอนาคตจะจัดที่นี่หรือเปล่าก็คอยดูค่ะ รอดูก่อน เพราะว่าจริง ๆ อะไรหลาย ๆ อย่างก็ยังไม่ได้ลงตัวขนาดนั้น อนาคตเพิ่มสุ่มที่นั่งชั้นบนทุกคนที่นั่งชั้นบนมองไม่เห็นนะ มันมีรั้วบัง มีแบบตะแกรงอะรู้สึกว่าแบบมันมองไม่เห็นอะต้องยืนดูอะชั้นบนอะแต่ก็ไกลมากเลยนะ คือเพิ่งรู้หนูเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าที่เราไปแสดงคือนอกกรุงเทพแล้วอะ ใช่ลืมบอกว่าช่วงนั้นคือหนูก็ไม่ได้ลง story อะไรเลย หนูไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองเลยทุกคน หนูรู้สึกผิดมากคือ แต่ว่าเป็นการแสดง stage ครั้งแรกที่หนูไม่ได้ถ่ายรูป ตอนแรกว่าจะลงว่าแบบว้าว วันนี้ได้มาทำงานต่างจังหวัดด้วย วงเล็บสมุทรปราการ สุ่มค่ะสุ่มเป็นแบบเปลี่ยนไง เปลี่ยนแปลกใหม่ไง เราจะได้แบบได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่ไง ไม่ดีหรอ SPK สมุทรปราการ48 นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับ feedback ค่ะ หนูจะได้แบบว่า เอาไปแบบว่าบอกเล่าบอกกล่าวต่อได้เรื่องที่จอดรถอะไรเงี้ยจริง ๆเขาก็ถาม feedback มาอยู่ตลอด หมายถึงแบบทุกครั้งที่มีอะไรอย่างนี้ ใช่ อ๋อ ไฟส่องหน้า member ทุกคนสีชมพูเลยเหรอ อันนี้ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย เพราะว่าหนูก็แสดงอยู่หนูไม่รู้ไงทุกคนเห็นหนูยังไงบ้าง <laughs> อนาคตมี theater ถาวรไหมนะ คิดว่ากำลังดูดูอยู่นะคะ แต่อาจจะยังไม่ 100% แต่คิดว่าเขาก็น่าจะดูดูอยู่ค่ะ คิดว่านะ ชอบซีนไหนใน MV Sukinanda ชอบซีนที่ ถ้าถามว่าตอนถ่ายชอบอันไหนนะ ชอบตอนที่พระอาทิตย์ตก ตอนที่เป็นโขดหิน หนูจำไม่ได้มันไปโผล่ใน MV ไหนบ้าง แต่ตอนที่แบบอยู่ด้วยกัน แล้วก็แบบต่างคนต่างมี moment อันนั้นคือรู้สึกว่าเป็น moment ที่แบบดีมาก เพราะว่าแบบพระอาทิตย์กำลังตกแล้วมันสวยมาก ทะเลมันสวยมากเลยทุกคน ยังจำได้แม่นว่าตอน audition นะคะตอนพี่จ๊อบแบบสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าปกติเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ ก็แอบงงๆว่าเฮ้ยทำไมมีคำถามเกรดเฉลี่ยด้วยนะ เออแบบเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ ชอบวิชาอะไร เออมีคนถามว่าแบบเวลาเสียใจทำยังไงอย่างนี้ ตอน audition มาเป็นรุ่นสามอ่ะ ก็ตอบตอบตอบไปตอบไปทำไมคุณพ่อไม่รู้เกรดคุณลูกเลย ความลับไงลูกไม่บอกไง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.